ตอนนี้ครับเรากำลังจะไปที่หมู่บ้านโบราณนะตอนนี้เราถึงฮอยอันเป็นที่เรียบร้อยเลยนะถึงฮอยอันละเดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานข้างหน้าตรงนี้ไปฝนตกไม่มีร่มอีกร่มหายอย่างเซ็งเลยโหนู่นดูดิน่าจะใช่หมู่บ้านโบราณนะแล้วก็เมืองนี้เนาะฝรั่งเยอะมากเนี่ยดูดิเดินมาเป็นฝรั่งหมดเลยฝรั่งมาเที่ยวโคตรเยอะเลยเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดูนะนี่ดูดิดูบรรยากาศ นี่บ้านโบราณเขาต้องซื้อตั๋วเข้าด้วยวะ เป็นบ้านโบราณเนาะเขาบอกเป็นบ้านที่มีคนอยู่จริงๆนะรุ่นที่8แล้วของยูเนสโกอะไรด้วยนะ ก็ประมาณนี้สำหรับบ้านโบราณ โห ดูหมู่บ้านนี่ ดูดิ ขอว่าอะไรครับ
ขอให้การงานสำเร็จ
<laughs> โอเคนี่เขาบอกว่าเรื่องการงานนะให้มาขอพรที่นี่เนาะใครอยากมาขอพรก็มาขอพรที่นี่ได้เลยเกี่ยวกับการงานนะอ่ะเดี๋ยวลองเดินมาข้างหลังศาลเจ้าเขาบอกสวยนะไม่รู้จะเป็นยังไงโอ้โห สวยดิ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ โหดูรูปที่กำแพงนี้ดิโคตรสวย ไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกดีกว่าไป โหตรงนี้คนโคตรเยอะเลยว่ะ ดูดิ อย่างที่ผมบอกนะว่าแถวนี้นี่ฝรั่งเยอะมากฝรั่งเยอะจริงเมืองนี้ น้ำตะไคร้16,000เหรอ เป็นน้ำตะไคร้นะเห็นเขาว่าต้องกินนี่
เดี๋ยวลองชิมนะ
ลองชิมดิ
น้ำตะไคร้ ทำไมเหมือนน้ำมะนาววะ
<laughs> เขาใส่มะนาว
เหรออ๋อตะไคร้มะนาวเหรอ
ใช่ป่าวะเขามีมะนาวไม่รู้ใส่หรือเปล่า
เออ
เหมือนมะนาวเหรอ
ใช่เหมือนมะนาวลองชิมดิ ไงเหมือนมะนาวไหมเออตะไคร้มะนาวปะเนี่ย
เขาใส่มะนาว มันเหมือนน้ำมะนาวมากกว่านะ
อืมจริงแต่อร่อยนะ
ก็แก้วละ16,000 16,000ก็ประมาณอันนี้คิดเร็วๆนะประมาณ20กว่าบาท ดูดิ ทุกคนเอาจริงๆตรงนี้แม่งเป็นแบบเหมือนเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมากันนะเยอะมากคนเยอะมากมันเป็นเหมือนแหล่งแบบที่แบบขายของขายอะไรเงี้ยเต็มเลยนะคาเฟ่ขายของกินต่างๆของใช้อะไรเงี้ยเต็มเลย โอ้โหเป็นแบบหลายซอยมากๆนะ ดูดิไปได้อีกไกลแล้วก็ข้างหลังข้างหน้าซ้ายขวาไปได้อีกไกลเลยแบบ โอ้โหจุดนี้โคตรใหญ่เลยใครมาฮอยอันหรือมาเวียดนามนี่ก็ควรมาแหละเนาะ ผมว่าแม่งแบบจุดนี้ทีเด็ดเลยว่ะ โหดูข้างหลังนู้นดิ โหอะไรไม่รู้ว่ะแถวนี้ โอ้ โคตรคึกคักแบบคนเยอะมากมอเตอร์ไซค์แบบบีบแตรตลอดเวลานะแล้วก็หักเลี้ยวไปมาตลอดเวลาหักหลบนู่นนี่นะ โคตรสุดเลยอะ พนักงานหน้าร้านที่นี่เนาะที่เป็นแบบคอยเรียกลูกค้าหน้าร้านเรียกเป็นภาษาไทยหมดเลยนะเขาบอกกาแฟเย็นๆอาหารอร่อยบางร้านก็อ่ะสวัสดีค่ะอะไรอย่างงี้เนาะพูดไทยได้แทบทุกร้านนะใครอ่ะแบบพูดนินทาสุ่มสี่สุ่มห้านะเขารู้หมดนะ อันนี้เดี๋ยวดูของที่ระลึกนิดหน่อยนี่ทุกคนที่ประเทศเวียดนามนะเขาจะมีเป็นแบบแบงค์พลาสติกแล้วก็แบงค์กระดาษอย่างงี้เนาะไอ้แบงค์กระดาษเนี่ย 1,000 เนี่ยเท่ากับประมาณ1.50 บาทเองนะ 1,000 นะ1.50 บาท 2,000 ก็3 บาทนะ แบงค์กระดาษถ้าแบงค์กระดาษเขาบอกจะเป็นแบงค์ย่อยๆเล็กๆแบงค์จิ๋วอะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบงค์พลาสติกก็จะเป็นแบงค์ใหญ่ขึ้นก็จะเป็นพวกแบงค์หมื่น 20,000 50,000อะไรอย่างงี้เนาะดูดิแบงค์กระดาษแบบใบละบาท50 งงเลยอ่ะเดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอกไปถนนหลักหน่อยนะป่ะ นี่ทุกคนดูดินี่ พิซซ่า เวียดนามแต่เขียนเป็นภาษาไทยด้วยนะ แสดงว่าเขาแบบ คนไทยอะมาเที่ยวเยอะจริงเนาะหลายๆอย่างภาษาไทยหมดเลยนะแล้วก็แบบพนักงานหรือคนขายแต่ละคนเนี่ยพูดไทยได้หมดอาจจะไม่ได้ทุกคำอะแต่คือสื่อสารค้าขายรู้เรื่องอะเป็นภาษาไทยเฉยเลย เฮ้ยตอนนี้เรากำลังเจอคาเฟ่เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งรอนะนี่ร้านนี้ เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนว่าเป็นไงเนาะนี่เดี๋ยวเราจะสั่งที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งข้างบนนะ เดี๋ยวมาดูเมนูกันอ่ะอันนี้ราคาคร่าวๆนะลองดู
ไม่ใช่กาแฟนี้เว้ยเออ
<laughs> ใช่เหรอ <laughs> โอเค
โอเค
ราคาถูกมาก2แก้ว90 บาท โคตรถูก บรรยากาศร้านนะ ก็จะเป็นแบบร้านสีเหลืองๆอย่างนี้นะอันนี้ก็จะเป็นบัตรคิวของเขา นี่ได้แล้วแต่ทำโคตรนานเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะ เดี๋ยวลองชิมดูว่ามันจะเป็นยังไงแต่ละอย่างเนาะ
ไม่ให้ช้อนด้วย
ให้ช้อนด้วยนะ
นี่อันนี้คือกาแฟมอย
กาแฟมอยก็คือ
นี่มันจะเขียนไว้เลย Coffee มอย
อ๋อกี่บาทก็จำไม่ได้
ก็คือมันคือ28,000 28,000
28,000ก็ประมาณ40กว่าบาท40นิดๆเอง
เออ
โคตรถูก
มันชื่อนี้จริงๆมันชื่อ Coffee มอยแต่คือมันคือกาแฟที่ใส่เกลือ
นี่ดูของผมนี่เฮ้ยเป็นไข่มุกว่ะลืมเลยว่าซื้ออะไรมาเพราะว่ารอนานนะ
เอ้ยของเธอ น่ารักจัง
มันรอนานมันเลยลืมถ่ายรูปกันเดี๋ยวมาลองชิมกันของผมลืมไปแล้วนะว่าผมสั่งอะไรอ่ะมันน่าจะมีเขียนป่าวะนี่อ่านไม่ออกภาษาเวียดนามว่ะอ๋ออันนี้32,000
แน่นอน
32,000ก็ประมาณ45เฮ้ยโคตรถูกเลยว่ะ เดี๋ยวผมชิมก่อน
คนก่อน
เฮ้ยปั่นไหมวะ โคตรอร่อย
จริงเหรอไข่มุกดีไหมลองชิม
ไข่มุกดี
ลองชิมกาแฟนี้อ่ะกาแฟมอย
เฮ้ยโคตรอร่อยอ่ะถึงว่าทำไมคนซื้อเยอะนะแล้วมันรอนานมาก เฮ้ยมันอร่อยแต่มันอร่อยแบบเค็มๆอ่ะ
เออกาแฟเกลือที่เขาพูดกันอะ
เออ อร่อย
ของเวียดนามจะมีกาแฟเกลือกับกาแฟมะพร้าว
อร่อย
เออ
อร่อยจริงอะลองดูเฮ้ยมันอร่อยอร่อยอร่อยผมไม่ค่อยกินกาแฟอะไรแปลกๆนะแต่อันนี้อร่อยว่ะ
เดี๋ยวเราลองดิ เฮ้ยน้ำแข็งน่ารักจัง
เฮ้ยมันอร่อยว่ะ มันอร่อย
อร่อยว่ะเป็นแบบกาแฟเหมือนพวกเอสเปรสโซ่พวกอะไรเงี้ยแต่มันเค็ม
เค็มๆเออ
เออเพิ่มความเค็มเข้าไป
เฮ้ย ลองดูอันนี้ อันนี้โคตรดี2แก้วนี้90เองอะแม่งโคตรถูกถึงว่าทำไมเขาคนซื้อเยอะ
อืมไข่มุกอร่อย
อืม
อันนี้ก็อร่อยไม่หวานไปด้วยนะ
แม่งโคตรดีเลยว่ะ
เอ้ยหวานพอดีเลย
คือแบบมันอยู่ตรงย่านท่องเที่ยวนะแล้วก็
อืมอร่อย
ราคาแบบ40-50เองอะ
อืมอืมไข่มุกอร่อยมากเลยอ่ะ
โคตรดีบอกเลยถึงอาจจะรอนานหน่อยนะแต่ก็แบบนี่ร้านนี้ร้านอยู่ตรง ไม่รู้อ่ะเขาพามา <laughs> บอกไม่ถูกบอกไม่ถูกว่ะเออไม่รู้เหมือนกันว่ะ
อืมก็ตลาดไอ้นี่แหละตลาดฮอยอัน
เออมันคือตลาดหรือเปล่าไม่รู้นะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอ่ะเป็นร้านเหลืองๆอ่ะเฮ้ยโคตรดีว่ะอร่อยมาก
อ่า กาแฟเขาก็อร่อยมากเลยอ่ะเพิ่งเคยกินเดี๋ยวต่อไปจะทำกาแฟใส่เกลือแล้วอร่อย
อืม อืมมันเป็นรสชาติของกาแฟหรือเปล่าที่เค็มหรือว่าเขาใส่เกลือเพิ่ม
เป็นกาแฟแล้วก็ใส่เกลือเพิ่มเขาบอกว่ากาแฟ
อ๋อ
coffee มอยอ่ะเป็นเกลือเหมือนกาแฟใส่เกลือ
อืม อยากลงไปสั่งอีกแก้วอ่ะเอาจริง
อร่อยเนาะ
ชอบอยากสั่งอีกแก้วอ่ะแต่รอนานถ้าเกิดแป๊บเดียวนะผมสั่งแน่นอน
อืม อร่อยอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นวิวจากหน้าต่างชั้น2เนาะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบโคตรใหญ่อ่ะมันไม่เชิงตลาดนัดไม่เชิงอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนเมืองย่อยๆเลยอ่ะที่แบบทุกคนต้องมาถ้าเกิดมาฮอยอันนะ นี่ทุกคนร้านนี้นะ แนะนำจริงๆนะใครจะแบบอยากเข้าร้านคาเฟ่ร้านอย่างเงี้ยหลายร้านนะเขามีราคาบอกอยู่หน้าร้านเลยนะผมก็ดูราคาหน้าร้านก่อนราคาโอเคไม่แพงมากผมก็เลยเข้าแล้วมีเมนูที่อยากกินผมก็เลยเดินเข้าเลยแล้วราคาก็ตามที่เขาขึ้นหน้าร้านนั่นแหละ ถึงรถแล้ว นี่ เดี๋ยวเจอกันตอนนี้เราถึงเรือกระด้งแล้วนะ เขาต้อนรับด้วยเพลงไทยเลยนะนี่ เขาเปิดเพลงไทยรอเลยนะดูดิ โอ้ยนั่งแล้ว เฮ้ เรือกระด้งเว้ย เน่เน่ เอาหมุนหมุนรัวแล้วเวียนหัวแล้วเอา เอา เอาเอาเอา
โอ้เมาแหละ
โอ้ บอบอ no no
ไม่ได้แล้ว
Chú tài. Chú tài.
Nó kìa kìa cũng sâu sâu kìa.
Cầm bắt. Cầm bắt. Chú su. Chú su. Chú tài.
นู่นหมุนแล้วหมุนแล้วนู่น นี่ก็หมุนแล้วหมุน หมุนหมุนหมุน เอาเอา ก็ เป็นเอกลักษณ์ของที่เวียดนามเนาะ ก็ต้องมาแหละเรือกระด้งเนาะ ไม่มาก็คงไม่ได้เหมือนมาไม่ถึงเนี่ยเขาพาเขาไปอย่างเงี้ยแล้วก็คงอ้อมไปอย่างงู้นละมั้งหนุนเพราะว่าเห็นคนกลับทางนู้นนะ เปิดกังนำแล้ววะ <laughs> สงสัยมีเกาหลี อ่ะตอนนี้เราลังท้ายละเราจอดถ่ายรูปแป๊บนึง <laughs> ก็เลยแบบต้องเร่งฝีพาย เดี๋ยวดิ อ้าวเพลงไทยมาแล้ว เอาแล้ว
เขาได้ชันกันแล้ว
ให้ติปด้วย
เป็นไง
เอาแล้วหญิงลีต้องมา อ้าวดู
วันเดียว
ไปต่อ พายมาไม่นานนะตอนนี้เพิ่งจะ 5:25 เองนะ 5:30 เองนะมืดแล้วนะเพราะจริงๆที่นี่คือเวลาเดียวกับบ้านเรานะแต่คือพระอาทิตย์ที่นี่มันขึ้นก่อนไงที่เวียดนามอ่ะมันก็เลยมืดก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวพายเรือนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะพาไปกินข้าวแล้วก็ไปที่พัก โอ้ มืดจริงจังว่ะ 5:30 ดูดิ ถึงแล้ว ก็ใช้เวลาอยู่นะประมาณ40 นาทีนะ
อืม
น่าจะ40 30 40 นาทีได้นะรอบนึงเนี่ยตรงเนี้ยกิจกรรมตรงนี้ทั้งหมดนะก็สนุกดีนะ กลับแล้ว ถึงร้านอาหารแล้วนะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือเปล่านะเดี๋ยวถ่ายให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ โอ้ยแต่ร้านสวยว่ะร้านสวยร้านสวย นี่ร้านประมาณนี้นะ นี่ผมให้ดูอาหารคร่าวๆก่อนนะ มีไก่มาเพิ่มอีกอย่างหนึ่งอุ้ยไก่น่ากินอ่ะข้าวประมาณนี้เนาะนี่ ประมาณนี้เนาะตอนนี้กินข้าวอิ่มเรียบร้อยจากนี่อีก5 นาทีครับไปที่พักรีบไปฝนตกไปแล้วฝนตกเดี๋ยวไปที่พักอีก5 นาทีเนาะ อ่ะตอนนี้ถึงที่พักเราแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปเปิดห้องให้ดูเนาะทุกคนเรามาได้ห้องแล้วนะก็คือโรงแรม TTC ห้อง104นะโรงแรมชื่อ TTC นะเดี๋ยวเรารีวิวโรงแรมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเดินเล่นเนาะอุ้ยห้องน้ำดีว่ะนี่ ดูดิ ห้องน้ำมีอย่างนี้ด้วย มีน้ำอุ่นนี่ผ้า อ่ะมีที่ฉีดตูดด้วยนะประเทศนี้มีที่ฉีดตูดนะ ดีเหมือนกันนะแล้วก็มีโต๊ะทำงานว่ะมีกาน้ำร้อนตู้เสื้อผ้า มีเซฟมีชุดมีรองเท้าด้วย2คู่แต่ร่มไม่มีให้เราอะที่นี่ตอนนี้ฝนมันตกเนี่ยมีทีวีเขาชอบเปิดทีวีทิ้งไว้วะไม่รู้ทำไมนะแบบมาถึงแบบเปิดทีวีทิ้งไว้เราจะปิดรีโมทอยู่นี่ปิดก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนดูทีวีแล้วนะอ่ะปิด แล้วก็นี่พวกแปรงอันนี้น่าจะเป็นหมวกคลุมอาบน้ำนะน่าจะเป็นแปรงนะแล้วก็ของผมมันเป็นชั้นหนึ่งไงมันก็เลยแบบอ๋อ มันก็เป็นไอ้ตรงทางเข้าที่เราเข้ามาหน้าโรงแรมเนี่ยมันไม่มีอะไรนะตรงนี้ก็จะเป็นเตียงเตียงเดี่ยวๆ2เตียงเขาเปิดแอร์รอต้อนรับเราเลยเนี่ยโคตรเย็นเดี๋ยวผมเก็บของแล้วก็เดี๋ยวพาไปเดินเล่นแล้วกันเนาะถ้าเกิดมีนะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยออกไปสำรวจดูกันแล้วกันตอนนี้ครับเราเดินออกมาจากโรงแรมมาแล้วนะเดินเล่นนิดหน่อยไม่รู้ว่ามีอะไรอยากจะไปแบบมินิมาร์ทอะไม่รู้มีหรือเปล่านะแต่ที่นี่เขาบอกว่ามันไม่มีเซเว่นนะประเทศเวียดนามไม่มีเซเว่นเดี๋ยวลองดูว่าจะเจออะไรขนาดถนนซอยเล็กๆมีไฟแดงด้วยวะ เดี๋ยวผมสำรวจก่อนดีกว่าถ้าเจอร้านอะไรเดี๋ยวบอกเฮ้ยทำเหมือนธนาคารไทยพาณิชย์เลยนึกว่าไทยพาณิชย์ TP Bank แล้วก็นี่ C Bank ตรงนี้ไม่มีอะไรวะไปฝั่งนู้นนี่ทุกคนเดินมาหน่อยมีร้าน CP ด้วยวะเห็นเขาว่านะว่า CP มาเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ของที่นี่อันดับหนึ่งเลยนะนี่มี CP ด้วยอันดับ2เป็นของอมตะนะอมตะก็ของวิกรมกรมประดิษฐ์อะเห็นไกด์บอกนะผมไม่รู้หรอกข้อมูล เนี่ยมีมินิมาร์ทอยู่นะแต่แบบมินิมาร์ทอย่างนี้เนาะเข้าไปดูไหมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนเนี้ย อ่ะ ก็เป็นร้านแบบบ้านๆเนาะไม่ได้มีอะไรมากมายอ่ะ ร้านประมาณนี้นะ นี่มีเบนโตะว่ะไอ้นี่มันเหมือนไปหลายประเทศอยู่นะอ๋อนี่ขนมปังขาไก่อะ ภาษาไทยวะแต่พวกเลพวกนี้เป็นภาษาเวียดนามนะแต่ของไทยก็พอมีอยู่นะดูดิ นี่ของไทยผมชอบมินิมาร์ทนะชอบมาเดินดูของมินิมาร์ทต่างประเทศนะ นี่ภาษาไทยวะนี่เหมือนประเทศที่ผมเคยไปวะที่ไหนวะผมรีวิวไอ้หมักฝรั่งเนี่ยแหละประเทศอะไรวะมาเลเซียมันก็มีอย่างเงี้ยภาษาไทยเหมือนกันนะไอเนี้ย นี่ทองม้วนรสคาปูชิโน่อะดูดิภาษาไทยหมดเลย นี่แก้ว ไอ้นี่ก็เหมือนของไทยปะวะไม่แน่ใจนะนี่ดูน้ำเขาดิอ่ะอันนี้ผมเปิดให้ดูอันนี้โค้กอะไรไม่รู้วะขวดแบบยังสวยเลยอะ นี่ทุกคนไอ้โค้กกระป๋องที่ผมหยิบมาเมื่อกี้นี้เนี่ยอันเนี้ย50,000 ดองก็ประมาณกระป๋องละ75 บาทแต่อันเนี้ย35 บาทอ่ะสัมภาษณ์หน่อยอันนี้น้ำทับทิม
น้ำทับทิมก็คือเหมือนทับทิมบ้านเราอะที่มันเป็นลูกใหญ่ๆเขาเอามาแกะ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 แบบแกะแบบจริงจังอะแกะทีละเม็ดเลย
เขาแกะจริงจังมากเป็นลูกใหญ่ๆอ่ะเขาแกะมาเป็นเม็ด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 แล้วเอาไป
ใช่ แล้วเขาก็เอาไปเหมือนแยกกากอะปั่นแยกกากแล้วก็เอาน้ำมันมาใส่ในนี้
อ๋อ แล้วรสชาติก็คือน้ำมันนั่นแหละ
ทับทิมเลย
ตอนนี้เราก็นั่งร้านเนี่ยแหละที่เราเข้ามาซื้อเนี่ยก็เป็นถนนอย่างนี้เลยนะดูดิ ทุกคนเจอกันใหม่พรุ่งนี้เนาะผมก็กลับที่พักนอนละไม่มีอะไรนะแถวนี้เงียบๆแต่ที่พักเขาบอกว่ามีสระว่ายน้ำว่ะก็ถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวไปเที่ยวไหนก็ติดชุดว่ายน้ำไปก็ดีเนาะเผื่อได้แบบลงเล่นน้ำเขาบอกเป็นน้ำอุ่นแม่งอยากเล่นแต่แบบมันมืดแล้วไงแล้วตอนเช้าแบบถ้าเกิดเล่นอ่ะแล้วชุดว่ายน้ำมันจะแห้งไหมวะคงไม่ได้เล่นหรอกก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเนาะ